สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Solar Smash นะครับวันนี้เราจะมาทำลายโลกกันนะครับโดยการใช้โหมดพายุหรือว่าภัยพิบัติธรรมชาตินะครับตอนนี้มันจะมีให้เลือกคืออุกกาบาตนะฮะเป็นชิ้นเล็กแล้วก็ฝูงอุกกาบาตแล้วก็อุกกาบาตยักษ์นะฮะโคตรยักษ์เลยแล้วก็มีหลุมดำแล้วก็ฟ้าผ่านะครับแต่ตอนนี้เรามาทำลายโลกก่อนด้วยการ เอาไปก่อนหนึ่งเม็ดนะฮะอุกกาบาต ก็พุ่งเข้าสู่ชั้นบรรยากาศโลก ไปสู่ท้องทะเลเรียบร้อยไม่มีใครตายนะครับตรงนี้คือออสตรงนี้คือไทยนะก็ เราก็เอาหลุมดำไปใส่ประเทศไทยแล้วก็ดูดคนในประเทศไทยออกมาให้หมด โอเคครับคนในประเทศไทยอ๋อไม่ใช่คนแค่ในประเทศไทยเนาะก็น่าจะทั้งเอเชียแหละที่ตายไปเลยเราก็จะใช้พายุ ฟ้าผ่าเนาะ ก็นี่แหละฮะทำลายโลกไปเลยแล้วกันได้จบๆไป นี่แรงมากเลยนะครับไอ้ พายุ พายุฟ้าผ่าเนี่ย โอเคในโลกมันจบไปแบบง่ายๆเลยแล้วก็ไปที่ดาวอังคารกัน ดาวอังคารไม่มีอะไรมากไม่มีผู้คนนะฮะเราไม่เลือกดีกว่าไปดาวแมชชีนนะครับไปดาวเครื่องจักรกลกันดีกว่า เป็นดาวที่มี barrier คุ้มกันนะครับ ที่แบบเออ barrier มันดีเนาะสมมติว่าเราจะเอาอุกกาบาตยักษ์ลงไปทำลายมันอะ ก็ มันก็ยังไม่แตกเพื่อนๆดูดิอุกกาบาตยักษ์แม่งถอยไปเลยก็หลุมดำก็ ก็ยังเอาหลุมดำอยู่ด้วยนะนี่เมื่อกี้ผมรอไปละนี่ แต่ว่าถ้า barrier มันเริ่มสีแดงก็คือมันกำลังจะอ่อนกำลังนะครับ ก็คงรออีกแป๊บหนึ่ง barrier ของมันก็จะกลับมาสมบูรณ์ได้ ในส่วนถ้าถ้าเราจะใช้อุกกาบาตลูกเนี่ยทำลายมันก็ น่าจะเป็นไปไม่ได้เลยแต่ว่าตัวเกมมันสามารถปรับการตั้งค่าอุกกาบาตได้เนาะเราปรับการตั้งค่าอุกกาบาตให้เป็น เยอะๆเลยไหม อ่า ขั้นสุดก็คือสิบแล้วก็ damage สุดของมันก็คือ ห้าโอเคเดี๋ยวลองดูเนาะสิบนี่คือความเร็วนะ ก็ห้าคือพลังในการทำลายเดี๋ยวเราย้ำๆมันไปก่อน โอ้โหโคตรทนนะครับ มาฝูงอุกกาบาตกันต่อ อุกกาบาตลูกเดียวไม่สามารถเป็นไปได้เลยที่จะทำลาย Machine World เนาะไอ้โลกของเครื่องจักรกลนะ มีคนอยู่ประมาณร้อยไอ้แปดร้อยสิบสองคนนะ ก็ถ้าเป็นอุกกาบาตยักษ์ล่ะอุกกาบาตยักษ์สักห้าลูกไหมดูซิว่าจะทำลายไอ้โลกของเขาได้ไหมนะ ก็เริ่มสีแดงแล้วเอ้า barrier เขาแตกไปแล้วว่ะเพื่อนๆ อาจจะ เนื่องจากที่เราไปสอย barrier เขาไปแล้วเมื่อกี้ ก็นั่นแหละฮะ ทำให้แตกไปเลยแล้วก็ barrier เขากลับคืนมาเนาะ ก็คนเขาก็ สามารถอยู่ได้อะ มันไม่เหมือนโลกเนาะที่ถ้าแตกไปปุ๊บแล้วไฟมันจะลามไปทั่วโลกแล้วก็ในส่วนของโลกนี้มันไม่ลามเนาะมันสร้างมาจากเครื่องจักรหรือว่าเหล็กอะไรอย่างเงี้ยมันก็สามารถแข็งแกร่งมากเลยมีเครื่องสร้างอยู่ตรงนี้อ่ะก็เราใช้หลุมดำก็ไม่ได้แต่ว่าจะมีทริคหนึ่งนะฮะที่สามารถ ฆ่าดาวจักรกลได้ก็คือใช้ฟ้านะฮะฟ้าผ่า พายุฝนฟ้าคะนองนั่นเอง ก็ต้องกดไปสักสิบ ไม่ถึงสิบ ห้าครั้งอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ก็บาเรียเขาก็จะแตก ไปละ แตกไหม แตกเถอะ นี่นะครับ แตกไปเรียบร้อย แล้วก็จะมี ฝนฟ้าคะนอง ก็นั่นแหละฮะ ก็ดาวเขาก็แตกกระจายไปแล้ว ก็ทำลายไปซะ จะได้จบๆไปนะครับ ถึงแม้ว่าจะแน่นหนาแค่ไหนเนาะ หรือว่าถึงแม้ว่าจะ ดาวของเขาจะไม่มีคนแค่ไหน ก็ยังจะผลิตบาเรียมาอยู่เนาะ นี่เราทำลายเขาให้หมดเลย ก็เครื่องตรงนี้ก็จะทำลายอยู่ได้ไหม เรียบร้อยนะครับ เราปิด ชิลเราปิดเกราะป้องกันของดาวจากกลไปเรียบร้อยแล้ว โอเคเพื่อนๆ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็สำหรับคลิปหน้าเราจะมาเล่นในหมวดของจรวดกันเนาะ ก็ในหมวดของจรวดจะแรงแค่ไหนก็ไปติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ